การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารการศึกษาขอมีวิทยฐานะผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดเชี่ยวชาญ ผู้รับการประเมิน นายอามีน กะดะแซ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส ประวัติส่วนตัว นายอามีน กะดะแซ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ ห้าสิบสอง ปี ภูมิลำเนาเดิม อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ที่อยู่ปัจจุบัน อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สมรสกับนางยูไนดะห์ กะดะแซ อาชีพรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายอามาน กะดะแซ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติ ไอ ไอ ยู เอ็ม กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย สอง นางสาวอาซีฟัต กะดะแซ อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาทางการศึกษาประถมวัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพ ประวัติการศึกษา คุณวุฒิทางการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต วิชาเอกอิสลามศึกษา วิชาโทรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลา วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการพัฒนาหลักสูตรนักบริหารระดับสูง กระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ เก้า ณ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการพัฒนาหลักสูตรเสริมนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ สิบสอง ณ สถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี
ประวัติการทำงาน สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้เป็น อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคีรีราษฎร์พัฒนา ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านโลทู ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านบาโง ตำบลปานัน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่ง อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งคล้า ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งคล้า ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจักวะ ตำบลจักวะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเหรียง ตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเซะ ตำบลตาเซะ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดยะลา สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลา
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ข้อมูลพื้นฐาน สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส เป็นหน่วยงานทางการศึกษา รับผิดชอบดูแล ประสาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาในสถานศึกษาเอกชน รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในโรงเรียนนอกระบบ สถาบันศึกษาปอเนาะ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพได้มาตรฐาน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม สู่การเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อมูลบุคลากร สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ผู้บริหารจำนวน สิบสี่ คน ข้าราชการจำนวน สามสิบหก คน และพนักงานราชการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ปัจจุบันมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ด แห่ง ประกอบด้วยโรงเรียนเอกชนในระบบจำนวน เก้าสิบหก โรงเรียน และโรงเรียนเอกชนนอกระบบจำนวน เจ็ดร้อยสิบเอ็ด แห่ง ได้แก่ สถาบันศึกษาปอเนาะ หกสิบหก แห่ง ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา หกร้อยสี่สิบสอง ศูนย์ และโรงเรียนกวดวิชา สาม แห่ง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในระบบที่ได้รับการบรรจุจำนวน สามพั สองร้อยแปดสิบเก้า คน นักเรียน หกหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด คน โต๊ะครู ผู้ช่วยครู ในสถาบันศึกษาปอเนาะ จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน ผู้เรียน ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดิกา สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ผู้เรียน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก คน และผู้สอนโรงเรียนกวดวิชา สิบสอง คน ผู้เรียน สี่สิบห้า คน โดยผู้รับการประเมินยึดแนวการปฏิบัติครองตน ครองคน ครองงาน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ โดยยึดระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ และแนวทางการปฏิบัติราชการที่สำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส กระทรวงศึกษาธิการ และจรรยาบรรณวิชาชีพกำหนดอย่างเคร่งครัด เคารพและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจหรือนโยบายจะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานจนบรรลุความสำเร็จ ปฏิบัติตามวินัยของข้าราชการ และส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติตาม เช่น การออมทรัพย์ การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการวางแผนใช้จ่ายอย่างเหมาะสม รอบคอบ เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว และเชิญชวนบุคลากรแต่งเครื่องแบบราชการในวันจันทร์ เพื่อร่วมเข้าแถวร้องเพลงชาติไทยหน้าเสาธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เสริมสร้างค่านิยมที่ดี และเป็นการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ การปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จมีผลงานเด่นชัด นำมาซึ่งการยอมรับความเชื่อถือ ศรัทธา จากหน่วยงานภายนอก เช่น หนึ่ง โครงการค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการสำหรับนักเรียนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ สอง โครงการติวเตอร์แนะแนวการศึกษาต่อสำหรับนักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมเพิ่มเวลารู้สู่น้องชาวใต้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้น สาม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต สี่ โครงการการประเมินและคัดเลือกโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้เข้าเฝ้ารับรางวัลพระราชทาน ห้า โครงการพัฒนาระบบการประเมิน มาตรฐาน และการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมจัดกิจกรรมด้านอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆ ในส่วนของศาสนาอิสลามได้เข้าร่วมกิจกรรมกวนอาสุรอสัมพันธ์ งานเมาลิด เทศกาลเดือนรอมฎอนสัมพันธ์ หรือการละศีลอด ส่วนประเพณีของศาสนาพุทธ ได้มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วม เช่น กิจกรรมแห่เทียนพรรษา วันออกพรรษา งานบุญกฐินพระราชทาน และงานบุญกฐิน งานบุญผ้าป่า วันขึ้นปีใหม่ วันสารทเดือนสิบ วันลอยกระทง เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ สายงานบริหารการศึกษา หนึ่ง การบริหารงานทั่วไป การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา มีระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา และสามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลต่างๆเป็นปัจจุบัน และสามารถสืบค้นได้รวดเร็ว ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงได้หลายช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง โปรแกรมระบบสารสนเทศสถานศึกษาเอกชน และการบริหารจัดการเงินอุดหนุน พี เอส ไอ เอส สอง ระบบสารสนเทศสอนศาสนาอิสลาม พี อี ไอ แอล สาม ระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนงานส่งเสริมการศึกษาเอกชน พี เอส ดี เอส สี่ ระบบศูนย์กลางการบูรณาการข้อมูลทะเบียนโรงเรียนและประวัติผู้เรียน ครู บุคลากรโรงเรียนเอกชน หรือ Private Education Data Center พี อี ดี ซี ห้า ระบบ โอเน็ต ของสทศ หก ระบบ ไอเน็ต ของสทศ ข้อมูลสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา หนึ่ง ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ My Office สอง ระบบรับส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-filing สาม ระบบรับส่งหนังสือราชการอิเล็กทรอนิกส์ e-doc สี่ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ My Office ห้า ระบบหนังสือราชการจังหวัดนราธิวาส หก ระบบการเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ระบบสารสนเทศ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า Time Attendance ระบบลงชื่อเข้าออกงานออนไลน์ สช.จังหวัดนราธิวาส ระบบช่องทางการเรียนและรายงานผลการเรียนการสอนทางไกล เพื่อรองรับการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า หนึ่งจุดสอง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจวิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลจุดเด่น จุดด้อย โอกาส อุปสรรคและใช้นวัตกรรมเพื่อการวางแผนครอบคลุมภารกิจ และสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง หนึ่งจุดสาม มีการประชุมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจ และเครือข่ายความร่วมมือกับสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอ สถานศึกษาในสังกัดของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส รวมถึงสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแปลงกลยุทธ์ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และสนับสนุนทรัพยากรให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้การดำเนินงานเป็นไปตามระยะเวลาและเป้าหมายที่กำหนดได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ หนึ่งจุดสี่ มีความสามารถในการประสานงานระดมทรัพยากร และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน มีผลงานเป็นที่ปรากฏและเป็นที่ยอมรับ ดังนี้ ด้านงบประมาณ ด้านบุคลากร ด้านวัสดุอุปกรณ์ ด้านสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ด้านแหล่งเรียนรู้ และด้านการอบรมให้ความรู้แก่ครู นักเรียน โดยหน่วยงานภายนอก หนึ่งจุดห้า มีแผนเครื่องมือและมอบหมายบุคลากรในการนิเทศกำกับตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผลครอบคลุมพื้นที่การศึกษา และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สอง การพัฒนาด้านวิชาการ สองจุดหนึ่ง มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานด้านวิชาการ มีข้อมูลสารสนเทศด้านวิชาการ มีการส่งเสริมงานวิจัย และนำผลการวิจัยมาใช้ มีแผนพัฒนางานวิชาการโดยการจัดเครือข่ายทางวิชาการ มีการจัดความรู้อย่างเป็นระบบ มีการนำไปใช้เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งทางวิชาการ และส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในสังกัด สองจุดสอง มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำไปใช้ มีการประเมิน และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น รายงานผลการจัดโครงการหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีน ประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอิยะห์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ตะดีกา เป็นต้น สองจุดสาม มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดหาพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดหาแหล่งบริการข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง มีการจัดหาแหล่งบริการสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา และมีเว็บไซต์ทางด้านวิชาการที่ใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สองจุดสี่ มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษา รายงานการพัฒนาตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ตอนที่สาม การบริหารงานบุคคล การสรรหาบรรจุแต่งตั้งบุคลากรตามหลักธรรมาภิบาล มีการวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง เพื่อให้มีแผนอัตรากำลังในสำนักงานสช.จังหวัด และสถานศึกษาในสังกัด และแผนดังกล่าวสามารถนำมาสู่การปฏิบัติได้ตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการสรรหาบุคลากรในตำแหน่งที่ว่าง ตามอำนาจหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมอบหมาย โดยได้ดำเนินการด้วยความถูกต้อง โปร่งใส และเป็นธรรม ตามความต้องการและสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล ทำให้มีข้อมูลบุคลากรที่เป็นปัจจุบันและทันสมัย ให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเป็นมืออาชีพในการดำเนินงาน ตอบสนองความต้องการทางการศึกษาเอกชน สามารถปฏิบัติงาน และบริหารการดำเนินงานของหน่วยงาน และสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่สี่ การบริหารงบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน สี่จุดหนึ่ง จัดทำแผนบริหารงบประมาณในทุกกิจกรรมที่ได้รับงบประมาณ ทั้งงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรืองบประมาณสนับสนุนจากแหล่งต่างๆ การบริหารงบประมาณ สช.จังหวัดนราธิวาส ได้จัดทำแผนการใช้งบประมาณโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าของงบประมาณ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย ระยะเวลาดำเนินการในแต่ละกิจกรรมหรือโครงการ นำผลการติดตามและการใช้จ่ายงบประมาณมารายงานในที่ประชุมประจำเดือนของผู้บริหารทุกเดือน เพื่อติดตามความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของแต่ละสถานศึกษา มีการทำรายงานทางการเงินเป็นปัจจุบัน และมีระบบตรวจสอบภายในที่ได้รับการตรวจสอบรับรองที่เป็นปัจจุบันจากหน่วยตรวจสอบภายในจำนวนสองครั้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่จุดสอง เสริมสร้างความเข้าใจ ความตระหนัก ความรับผิดชอบแก่ผู้บริหาร และผู้เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการเกี่ยวกับพัสดุ ตามจรรยาบรรณของผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การบริหารงานพัสดุจัดทำทะเบียนทรัพย์สิน และครุภัณฑ์ของราชการเป็นไปตามระเบียบ และควรจัดหาพัสดุเป็นไปตามระเบียบตรงกับความต้องการและความจำเป็น ถูกต้อง โปร่งใส โดยคำนึงถึงประโยชน์ของทางการราชการเป็นสำคัญ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารและการจัดการศึกษา มีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการเข้าประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงาน ศึกษาเพิ่มเติมด้วยวิธีการต่างๆ มีการรวบรวมและสังเคราะห์ข้อมูลความรู้จัดเป็นหมวดหมู่ ปรับปรุงให้ทันสมัย รวบรวมองค์ความรู้สำหรับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ เข้าประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในหน่วยงานไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนกิจกรรมที่หน่วยงานจัด และมีการใช้องค์ความรู้ที่ได้มานั้นในการแก้ปัญหาและพัฒนางาน ด้านที่สาม ด้านผลปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารและการจัดการศึกษา การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสด้วย สี่ คิว หนึ่ง คุณภาพสำนักงาน Office Quality สอง คุณภาพสถานศึกษา School Quality สาม คุณภาพห้องเรียน Classroom Quality สี่ คุณภาพผู้เรียน Students Quality ห้องเรียนคุณภาพดำเนินการด้วย หก ขั้นตอน หนึ่ง เราอยู่จุดไหน สอง รู้เขารู้เรา สาม ลับคมครู สี่ สู่ฝันนวัตกรรมครู ห้า ติดตามปรับปรุง หก ยกย่องเชิดชู ผลการดำเนินงาน แสดงผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาพรวม ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ พบว่าผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยภาพรวมของทุกสาระการเรียนรู้มีการพัฒนาดีขึ้น ผลการพัฒนาที่เกิดกับบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาฝึกอบรมให้ความรู้แก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการบริหารงานในหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา โดยใช้นโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยหลัก สี่ คิว Qualities โดยผ่านกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ พัฒนาทักษะจรรยาบรรณในอาชีพในรูปแบบต่างๆ อย่างหลากหลาย ทั่วถึงและต่อเนื่อง ดำเนินการพัฒนาบุคลากรทุกระดับ มีความตระหนักในบทบาท หน้าที่ของตนเอง มีการทำงานที่เป็นระบบตามวงจรคุณภาพ มีศักยภาพในการทำงานเพิ่มสูงขึ้น ได้รับองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และใช้ในการจัดการเรียนรู้กับบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาในสังกัด และนักเรียน ส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิต ผลงานที่เป็นประจักษ์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับประเทศ ระดับภาค ระดับกลุ่มจังหวัด และระดับจังหวัด ทำให้เกิดผลการพัฒนาการศึกษาในเชิงประจักษ์ อาทิ ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม โดยนักเรียนโรงเรียนดารุสสลาม การเข้าร่วมชิงแชมป์ฟุตบอลยุวชนโลก ณ สโมสรเซาเทิร์นบีช ประเทศสวีเดน โดยนักเรียนโรงเรียนนูรุดดีน อำเภอตากใบ การได้รับรางวัลเหรียญเงินคณิตศาสตร์โลก สองพันสิบแปด โดยนักเรียนโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาส การได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ในการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิก นานาชาติ ณ ประเทศฮ่องกง โดยนักเรียนโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาส ผลการพัฒนาที่เกิดกับชุมชนและสังคม หนึ่ง การจัดตั้งศูนย์อำนวยการดำเนินการจิตอาสา ตามโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยกำหนดให้รับสมัครจิตอาสาทั่วไป เพื่อดำเนินกิจการสาธารณประโยชน์ โดยแจ้งให้ผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงเรียน แจ้งให้ครูและนักเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการ สอง เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สาม โรงเรียนในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้ชุมชนได้มาศึกษาเรียนรู้ และการจัดการแหล่งเรียนรู้ให้บริการกับชุมชน เช่น แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามวิถีอิสลาม เป็นต้น ส่วนที่สอง ผลงานทางวิชาการเรื่อง รายงานการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชน ในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อรายงานการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชน ในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง เพื่อศึกษาระดับความคิดเห็นและความพึงพอใจของครูวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้แทนผู้ปกครองในคณะกรรมการบริหารโรงเรียนต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชนในระบบ สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม เพื่อเปรียบเทียบความคิดเห็นและความพึงพอใจของครูวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้แทนผู้ปกครอง ในคณะกรรมการบริหารโรงเรียนต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชนในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบห้า คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ตามอัตราส่วนของ Crazy and Morgan ได้กลุ่มตัวอย่างจำแนกประเภทดังนี้ สองจุดหนึ่ง ครูวิชาการจำนวน สี่สิบหก คน สองจุดสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่สิบหก คน สองจุดสาม ผู้แทนผู้ปกครองในคณะกรรมการบริหารโรงเรียนจำนวน เก้าสิบสาม คน เนื้อหาการพัฒนา การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชน ในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบด้วย หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน และประกาศค่าเป้าหมาย สอง การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน สาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน สี่ การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียน ห้า การติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา หก การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของโรงเรียน และ เจ็ด การพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักสูตร และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพราะโรงเรียนมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในดีขึ้น สอง โรงเรียนมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนักเรียน และสร้างความมั่นใจต่อชุมชนและสังคม เพราะมีระบบการประกันคุณภาพภายใน และ สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต้นสังกัด และชุมชนที่เห็นความสำคัญ และสนใจในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามกฎกระทรวงประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลการวิเคราะห์ข้อมูล พบว่าระดับความคิดเห็นและความพึงพอใจของครูวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้แทนผู้ปกครองในคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชนในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก
และเมื่อพิจารณาแต่ละตำแหน่ง พบว่าผู้อำนวยการโรงเรียนมีระดับความคิดเห็นและความพึงพอใจต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชน มีระดับความคิดเห็นและความพึงพอใจต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเอกชนในระบบสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสมากกว่าครูวิชาการ และผู้แทนผู้ปกครองในคณะกรรมการบริหารโรงเรียน โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งสาม สามจุดแปดหก และ สามจุดหกสาม ตามลำดับ จากการทุ่มเทแรงกายและแรงใจของผู้รับการประเมิน และได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสังกัด ทำให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส และขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ที่เสียสละเวลา มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ ตลอดจนการบริหารงานในทุกภาคส่วนของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ